That's right! Get no scopes! Get no scopes!
ก็โอเคครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีทุกคนบางท่านกันด้วยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กับเกม Slam Dunk กันอีกเช่นเคยนะครับผมสีกูตอแหลไปไหนวะโอเคครับผมคลิปนี้ก็อยู่เกม Slam Dunk นะครับผมก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับถ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผม ผมลองคิดดูแล้วนะครับว่า แบบเล่นเงียบๆกับเล่นไปพูดไปอะไรเงี้ยผมว่าเล่นพูดเล่นไปพูดไปนี่มันดีกว่าเยอะเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าหลังจากนี้จะทำเล่นไปพูดไปแล้วนะครับผม วันนี้ตอนนี้โรงเรียนปิดนะครับผมวันนี้ก็วันที่สามเอ็ดเอ้ยสามเอ็ดที่อะไรสามสิบนะครับผมเดี๋ยวเป็นวันที่สามสิบมกราก็ใกล้ปีใหม่ขึ้นมาทุกทีแล้วนะครับผมก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับผมอย่าให้ เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนะครับ จะได้ดูคลิปของผมไงเออดีแล้วมากดไลค์กดซับด้วยนะครับจะพูดซ้ำทำไมวะคนดูไม่ดูกูเดี๋ยวผมก็ไปเลย เล่นอะไรดีวะ แรงดีไหม กดแรงตกอ่ะ งั้นขอวอร์มก่อนตาหนึ่งนะ วันนี้เล่นสองตาแล้วกันอารมณ์ดี สองตา เอส จี ไป ไปจับคู่ครับผม คลิปนี้ก็เปิดคลิปนานมากเลยนะครับปกติก็เล่นๆนะครับก็โอเคครับผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แป๊บเดียวแล้วก็เข้าเกมเลยแต่นี่ก็ เปิดคลิปนานนะครับ ก็ไปผมก็พูดไปเรื่อยๆนะครับผม พอดีว่าตอนนี้โรงเรียนผมไม่จัดปีใหม่นะครับผม เปิดวันที่สามมกรานี้ก็ไม่ได้จัดปีใหม่นะครับผม แต่พรุ่งนี้แล้วก็เขาดาวอะไรใช่ไหมครับก็ ขอให้มีความสุขนะครับทุกคน ไม่พูดจากใจจริงนะเนี่ยไม่ได้ตอแหลนะเนี่ย วันนี้ก็จะมาเล่นมิสอีนะครับผม มิสอี แต่ผมอัพอัพยังไม่เต็มนะมิสอีมันอัพยากนะครับ หาอะไรยากมากมิสอี ผมได้ตัวใหม่มาด้วยครับทุกคน ผมสุ่มเล่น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 ประมาณเก้ากล่องครับแล้วก็ได้ครับไอ้กล่องนั้นอ่ะมันมีอยู่สิบกล่องไงให้สุ่มฟรีไง ก็สุ่มมา ได้เลยดีใจมากเลยตัวใหม่ ทุกคนก็ดูดิครับเหมือนผมหลงมาครับดูดิทุกคนอ่ะตัวหลักหมดเลยแต่ผมอ่ะตัวเลือก <laughs> ตัวเลือกไม่พอโลกกูกากด้วย สุดยอด ทีมหนึ่งแม่งมีมิสอีเหมือนกันเฮียกูแพ้ขึ้นมา คลิปนี้ก็แพ้ถึงยังไงแพ้ก็จะลงนะครับผม เห็นนะแพ้ก็ลงนะครับผมเป็นตาแรกที่วอร์มนะครับผม ผมไม่เล่นแล้วโคชิโนะไม่เล่นแล้ว เล่นครบร้อยตาละเปลี่ยนมาเล่นตัวอื่นบ้างเบื่อมาก คุณดูแบบต่อมาวันนี้มึงพูดมากจังวะเออ เออก็วันนี้วันเดียวพูดมาก เริ่มเก็บแล้วเริ่มเก็บแล้วจริงจังจริงจัง เอามา อุ๊ยไม่ no อุ๊ยอุ๊ยแย่ละไม่ลงไม่ลง ทุกคนเป็นไหมครับเวลาตอนชูตตอนแรกๆอะมันจะไม่ค่อยลงครับผมเป็นไหมเห็นไหม ชูตแบบตอนเริ่มเกมแรกๆอะ อุ้ยเหี้ยมึงโกนส้นตีนไอ้สัตว์ โกนเมื่อกี้เห็นไหมยิกยักยิกยัก ผมไม่ฝืนนะฮะชูตไม่ได้ก็ไม่ชูตนะครับ อ่าได้เปล่าได้เปล่าไม่ได้เฮีย โอ้โหแย่ละ โยโอ้ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเอาบอลเอาบอลสวยสวย สวยจังหวะนี้สามแต้มเน้นเน้น ไม่ลงห้าสองแต้มไอ้สัตว์ ยังไม่ออกนอกเขตเลยกูบอกสามแต้มแล้ว โอเค เพื่อนเฮ้ยเฮ้ย คิดว่าลงเหรอคิดว่าลงเหรอ คิดว่าลงเหรอ เฮ้ย ลงด้วย ลงด้วยว่ะ อุ้ยเสียโอกาสมากเลยเมื่อกี้ ล้มอีกไม่ล้มสวย สามแต้มเน้นๆ ตอนนี้มีสิทธิ์ชนะอยู่นะครับแต่ผมว่ามิสอีเขาน่าจะปั้นสุดแล้วนะครับ ต้องดูเชิงกันไปก่อนนะอืมเพื่อนสวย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  อุ้ยเฮีย รีบร้อนไปหน่อยเพื่อนขอโทษ โทษขอโทษขอโทษ no มันลงแน่เลยว่ะสัตว์กูว่าแล้ว เฮียกูว่าแล้ว เพื่อนตัวใหม่เพื่อนสองแต้ม สองแต้มเพื่อน เอา มาสองแต้มสองแต้ม สวย อย่างอย่างน้อยก็เสมอก่อนนะครับ เสมอก่อนเสมอก่อน มันเป็นอะไรวะมันชอบชูดมุมนี้นะมันเป็นอะไรของมันวะไอ้เหี้ยมันได้บัฟมุมนี้เหรอวะเดี๋ยวกูชูดบ้างดิมุมเนี้ยเพื่อนขอบ้าง เดี๋ยวกูชูดบ้างดิมุมเนี้ยไอ้สัตว์มันได้บัฟเหี้ยอะไรวะ มันก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเนี่ยมึงจะมาชูดทำเหี้ยอะไรตรงนี้ ก็ไม่ได้ เนี่ยเห็นไหม มันใกล้ไงวะกูถามจริงเหรอเว้ย ไม่ได้ต่างจากจุดเดิมเลยนี่ โอ้โหโอ้โห ว่าจะ rebound นี่ภาษาเหี้ยอะไรวะ อุ้ยอุ้ยเพื่อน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  ว้า ชิบหายละ เป็นเซเว่นเลยเหี้ย ดูสกอร์ด้านบนนี่เจ็ดกับสิบเอ็ดเนี่ยเหี้ย นึกว่าเซเว่นไอสัตว์ สองสามไม่มาสามแต้มครับผม ลำบากหน่อยเหี้ย เล่นยากชิบหาย เตรียมดูแฮกตาด้วย ไม่มี ไม่มีวี่แววสามแต้ม สองแต้มก็ไม่มีวี่แววเพื่อนเอามา ขอบใจสามแต้มเน้นเน้น ถ้ามีเสียงลมก็ขอโทษด้วยนะครับผมนั่งใกล้พัดลมนะครับขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ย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 โอเคไม่ลงด้วยดีดีไอ้ยักพูดด้วยเลยด้วยเหี้ย เฮ้ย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 อยาอยา อุ๊ยแย่ละแย่ละ แย่ละ คนบอกเลยแย่ละ อุ๊ยเพื่อนกูมึงไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย เมื่อกี้ถ้ามันเดินมารับบอลนะก็ได้อยู่นะเมื่อกี้พอดีมันนิ่งไปแล้วเมื่อกี้ เพื่อน เพื่อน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  สองแต้ม มาเปล่ามาเออสวย สองสองแต้มก็ยังดีนะครับ แต้มก็ยังดีเอามาเอามา เพื่อนเพื่อนสวยจังหวะนี้อันติมามา เอา เอามา เออกูหัวร้อนจริงนะเว้ยกดอันติกูไม่ได้ชุดเอาพูดยังไม่ทันขาดคำเฮียโดนปัดแล้ว สวยสวยสวยเอาอ้า ปัด ปัดปัด โอ้โหโอ้โห โอ้ แย่ละแพ้แน่นอนแพ้แง่มแง่ม แง่มแง่มละเฮียแพ้จริงด้วยไอ้สัตว์ไม่แง่มละแพ้จริง แพ้ก็ลงนะครับเกมนี้โอเคเพื่อนสามแต้มตอนนี้ก็ยังดี สามแต้มตอนนี้ก็ยังดี ได้โอกาสแล้วเราก็ต้องฉวยโอกาสเอาไว้นะครับถึงแม้เราจะแพ้นะครับ โอเคเพื่อน โอกาสที่มันเอ้า สามแต้มไอสัตว์กูว่าแล้วมันอัพสุด อัพสุดมันเป็นงี้แหละ สามแต้มมันจะโกงนะครับผม โกงโกง เป็นบ้าไปแล้ว ฮะจบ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 บอกเลยจบแพ้ หลับครับ แพ้ ก็โอเคครับผมก็ทำตามสัญญานะครับผมแพ้ก็จะลงนะครับ โอเคไปอีกตาหนึ่งเลยอย่าตาหนึ่งแม่งนานชิบหายจะตัดคลิปเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย โอเคถ้าคลิปนี้ก็ได้ลงพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมตัดคลิปนานนะครับ ไม่ก็ต้องลงเย็นๆนะครับผม กี่นาทีแล้ววะ ขอให้มันอย่าเกินเจ็ดนาที เก้านาทีไอชิบหาย <laughs> เก้านาที อีกตาดีปะวะ แพ้ถึงแม้จะแพ้สองตาผมก็ลงนะฮะวันนี้ โอเคไม่เล่นแรงแล้วมันแพ้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเล่นแรงแล้วมันแพ้นี่ กูขึ้นแล้วนะเว้ย คลิปนี้ต่ำๆก็ว่ายี่สิบนาทีอ่ะกูตัดอีกโอ้โห ตีเวลาไปเลยกูตัดหกชั่วโมงอืมลงพรุ่งนี้ คำนวณไว้ละว่าตัดนานนะครับผม ตัดคลิปนานนะ เก้านาทีอะไรเงี้ย สิบนาที จะหานานไปไหนวะ อย่าเจอพวกแบบแรงซุปเปอร์สตาร์อีกนะเว้ยไม่ไหวจริงนะเว้ยถ้าเจอแรงพวกเนี้ย แพ้ทันทีอ่ะเออ เราต้องดูเพื่อนเลือกตำแหน่งก่อนนะครับ เพื่อนเอามิสอีไปเลยเพื่อนเอาเปล่ามิสอี ไม่เอาใช่ไหมกูเอานะ โอเคนะกูเอานะ เอาเซนโดเลยมาก็ได้เนี่ยโอ้โห ซากุระหงิงั้นกูชูให้เองก็ได้ ผมเพิ่งเต็มแค่ skill เดียวนะผมเต็มแค่ skill เฮียเนี่ย skill เดียวเนี่ยเออ skill เนี่ยผม up เต็มร้อยนะพรสวรรค์มันนะ skill เนี่ย skill เดียวเท่านั้น skill อื่นก็ น้อยนะครับ ดูคนอื่นดีเฮ้ยตาดีเจอนี่ว่ะเฮ้ย เจอคงเละว่ะ เย่ละ มันชูสองแต้มแม่นมากนะครับไอตัวนี้ก็ ถ้า เซนเตอร์เราโหดก็เกมก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ถ้าเกิดมันกากขึ้นมามัน rebound ไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ลำบากนะครับไอ้เหี้ย rank ตกแน่เลยนะฮะถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าเสียงพัดลมเข้าก็ขอโทษด้วยนะครับผม นี่นี่คือพัดลม หาแป๊บเดียวพอ คนดูบอกมันกวนตีนกูละ เอาเฮ้ยช้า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  เข้ามาช้าแต่ยังเอาลูกบอลมาให้ทุกคนได้ แต่กูละงี้อย่าได้คิดชุดแต่กูชุดไปแล้วขอโทษ เฮ้ยเพื่อน rebound โหดสวย อาจจะโหดนะครับตอนนี้ เอ้าไอสัตว์กูกากเองสรุปตาเนี่ยกูกากเอง โอเคเพื่อนซากุระงิก็ rebound โหดนะครับ เก่งมากกล้ามากขอบใจ เออ นี่เยี่ยมจริงๆซากุระงิสวย เพื่อน เพื่อนมึงไปยืนตรงจุดดีมึงดังดังดัง สวย ตูมฮ่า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  โอ้ rebound king ซากุระงิ ชิบหาย สุก ภาษาเฮียอะไรกูวะ เพื่อนฟัด สวย โอ้ติดใครวะไม่แกเดินไม่ไป ขอโทษด้วยนะครับผมไปเพื่อน เพื่อนเพื่อนส่งมาส่งมา เอ้าไอสัตว์นี่มึงตัดบอลเก่งชิบหาย เฮียท่าก็กวนตีนอีกเอาแย่ละเอายังยัง ยัง แสดงว่าหนึ่งในคนพวกนี้จะต้องมีพระใครสักคนหนึ่งฮะใส่พระมานะครับ ทำให้มันชูดไม่ลงนะแน่เลยนะครับผม ไม่ก็มันก็ไม่ได้ทำบุญมาหนึ่งปีนะครับเนี่ยเห็นไหมมันชูดไม่ลงเนี่ยเห็นไหมเออใครใส่พระวะหรือมึงบาปเกิน <laughs> โอ้ มาดิมาดิมาดิ อ่ามึงรีบาวโหดเอาเหี้ยยังชมไม่ยังไม่ทันชมเลย เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้ แม่งกวนตีนว่ะท่าแม่ง เฟดเอาไปสามแต้มสวยครับจังหวะนี้ ที่เงียบนี่เป็นเพราะอะไรจริงจังไอ้สัตว์ลูกบอลเอามาสวย จังหวะนี้เฟดเอาไว้สามแต้มไม่ลงครับผม โอเคไม่เป็นไรเพื่อนขออีกลูกนึงแก้ตัวหน่อยสวยครับพี่น้อง เฮียใครใครน้องใครพี่มึงวะ คุณดูบอก <laughs> อุ้ยอุ้ยเฮียกูว่าแล้วท่านี้ อ่าฮ่าฮ่ากูรู้ละมันไม่ได้ทำบุญมานะครับผม โอเคไม่เป็นไรดูลูกนี้ไว้ ฮ่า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  นำอยู่นะครับตอนนี้นำอยู่เกมก็ชิวๆไปอะครับ หนึ่งนาทีครึ่งและหนึ่งนาทีครึ่งแล้ว อ๋อมันกดยอมแพ้โอเคมันกดยอมแพ้ สวยครับเกมจะได้จบไวๆกูจะได้ไปตัดเร็วอุ้ยวันนี้กูดวงดีจังเลย แหกตาดูซะ นี่คือการแรงบวก ทุกคนบอก เหมือนกูไม่เคยแรงบวกอวดหาพ่อง <laughs> คนดูเจียวจะเกี่ยวกัดไปไหนวะดูเลขดีราชาชูเตอร์อ่ะครั้งที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนูจะอวดไปไหนวะ ก็โอเคครับผมก็ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอให้สนุกกับคลิปนะครับมันควรจะบอกตั้งแต่ต้นคลิปไม่ใช่เหรอวะคำเนี้ยโอเคครับผมก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็จะขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผม ก็ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ Fuck you.
Fuck you, fuck you.